วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลจุมจัง พ่อค้าประชาชนในเขตเทศบาลตำบลจุมจัง ร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สถานที่หาดทรายสะพานขาวห้วยจุมจัง ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมช่วงกลางวัน แข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด แข่งขันก้อยงัว แข่งพายเรือห่วงยาง ช่วงกลางคืน ประกวดกระทงสวยงาม ประกวดหนูน้อยนพมาศ การแสดงของชุมชนหมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลจุมจัง การออกร้านนิทรรศการมากมาย ม่วนคักแน่นอน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ อย่าลืมเด้อ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลจุมจัง พ่อค้าประชาชนในเขตเทศบาลตำบลจุมจัง ร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สถานที่หาดทรายสะพานขาวห้วยจุมจัง ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมช่วงกลางวัน แข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด แข่งขันก้อยงัว แข่งพายเรือห่วงยาง ช่วงกลางคืน ประกวดกระทงสวยงาม ประกวดหนูน้อยนพมาศ การแสดงของชุมชนหมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลจุมจัง การออกร้านนิทรรศการมากมาย ม่วนคักแน่นอน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ อย่าลืมเด้อ